เอ่อผมแล้วก็คณะจะมีกลุ่มศักดิ์พันหมื่นมีเด่นชัยบาเบอร์ แล้วก็มีพี่ศักดิ์อภิชัยกับคณะทำงานได้มา ตามเอกสารที่หลังจากที่ได้ยื่นขอเอกสารใบเสร็จรับเงิน สมุดบันทึกเปรียบเทียบเล่มสีเหลืองแล้วกับ เอกสารหน้าสุดท้ายของการค่าปรับตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วที่ยื่นขอไว้ ตอนนี้ยังไม่ทันได้รับอยู่ พอดีก็เลยมาตามเนื่องจากว่าเอกสารที่ส่งทางไปรษณีย์นะ ปรากฏว่าเอกสารที่ส่งทางไปรษณีย์นะ มีเอกสารตอบรับนำแต่ว่าเอกสารตอบรับนั้นบ่ตีกลับไปหาผู้ส่ง คือบ่ตีรับบ่ตีกลับไปหาผู้ส่งผมสิไปค้นเบิ่งเอกสาร ผมสิไปค้นเบิ่งเอกสาร ในวันเวลาที่ส่งอีกที่หนึ่งแล้วก็สินำมา รายงานให้รับรู้รับทราบแล้วก็เมื่อนี้ก็ได้รับเอกสารจากทางกรุงศักดิ์พันหมื่นนี่กรุงศักดิ์ กรุงศักดิ์พันหมื่นเป็นเอกสารยืนยันจำนวนค่าปรับ ของ เทศบาลบ้านธาตุ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นตั้งแต่ปีหกสิบถึงปีหกสามเป็นจำนวนทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาท หลายนะครับ สามแสน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น มันจะต้องมาลิงก์กันกับใบเสร็จรับเงิน เพราะฉะนั้นสิมีการขอเอกสารใบเสร็จรับเงินสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้กำกับอ๋อครับครับ
นี่กำลังเข้าห้องผู้กำกับ ครับผม
เชิญเชิญเอาเก้าอี้มานั่ง เก้าอี้มานั่งเก้าอี้มานั่ง ครับครับอย่างนี้ท่านมันไม่ได้เกี่ยวกับท่านนะ เรื่องเรื่องที่ผมผมขอเนี่ย มันเกิดขึ้นตั้งแต่
เอามาอีกเอามาอีก
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบเอ็ดนะมันไม่ได้เกี่ยวกับท่าน ผมอยากให้ท่านทำอะไรที่มันท่านไม่ต้องอยากใช้แต่ผมก็ใช้อันนี้เป็นเอกสารที่ อันนี้ผมให้ท่านเป็นคำวินิจฉัยที่ผมเคยขอเอกสารแบบนี้ ซึ่ง คณะกรรมการวินิจฉัยเปิดเผยข้อมูลข่าวสาร สาขาสังคมเนี่ยเขาก็มีคำวินิจฉัยเป็นเป็นฉบับเดียวที่ผมส่งให้ท่านอันเดียวกันเป็นหนังสือรุ่นเดียวกัน ให้ท่านผู้การทีนี้เอกเรื่องนี้มันเกิดขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับท่านเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ผมก็ขออนุญาตท่าน ถ้าเกิดเอกสารวันนี้มาไม่มันมันเยอะหรือมันยังหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหน้าผมให้น้องเขามารับ อย่างนี้ดีไหมครับท่าน
เข้าใจละเข้าใจละ เดี๋ยว
เดี๋ยวอีกนิดนึง
อันนี้ไทยไทยจริงจริง
เอ่อ
ไทยก่อนนี้
เรื่องนี้มันมีการฟ้องร้องกันในเวลาต่อมา อ่าซึ่งซึ่งทางร้อยตำรวจเอกอะไรไม่รู้ก็ไปฟ้องผมนัดสืบพยานและผมก็จะได้กลับมาแจ้งความต่อ
ชื่ออะไร
ชื่อร้อยตำรวจเอกอะไรไม่รู้ที่ย้ายไปย้ายออกจากตรงนี้ไปเหมือนกับ
เรียนเรียงเดชธาตุขัน
ฮะ
เรียงเดช
เรื่องเด็ก
อ่าประมาณนั้นนะครับผมจำชื่อไม่ได้
อ่าง่ายไปยุค
ครับครับ
อ่ายังน้องวสอ
ตอนนี้ย้ายไปอยู่หนองบัวซอซึ่งก็มี
น้องวสอ
ก็ไปฟ้องผมทีนี้ผมก็เลยจะต้องเอาเอกสารเหล่านี้
ฟ้องเรื่องอะไร ฟ้องเรื่อง
ฟ้องเรื่องของแจ้งความเท็จนะครับ ฟ้องเรื่องแจ้งความเท็จซึ่งผมก็จะเอาเอกสารเหล่านี้มาเพื่อดำเนินคดีแจ้งความกลับกับเจ้าหน้าที่เหล่านั้น ครับ ทีนี้จากท่านดูนี่นี่เป็นเอกอันนี้เป็นอันอันใหม่ครับท่าน อันนี้เป็นอันใหม่ อันนี้เป็นเอกสารจากเทศบาลซึ่งเขายืนยัน
เปิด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 
อันนี้มันแบบแบบ
มันกระพริบ
อ๋อศีรษะ
มันกระพริบนะอันอันนี้ทีนี้มันก็จะไปล้อกันกับเอกสารนี้คือมันจะมีรายได้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
เบิ่งโลดเปิดโลด
อันนี้หกสิบเอ็ดท่าน นี่เป็นหกสิบเอ็ด
เขาฟ้องเรื่องอะไรพี่เกียง
ฟ้องฟ้องแจ้งความเท็จครับอันนี้หกสิบเอ็ดซึ่งหกสิบเอ็ดเนี่ยผมจะต้องขอใบใบเสร็จรับเงินมันก็มีใบเสร็จรับเงินนะครับมันมันจะอยู่ตามนี้ท่านก็จะมีใบเสร็จรับเงินทุนสืบสวนเท่าไหร่อยู่ในหลังเสร็จค่าปรับประจบท้ายประจำวันการปฏิบัติหน้าที่ ในเดือนพฤศจิกาทั้งหมดนะครับท่าน ใบเสร็จรับเงินแล้วก็ใบสมุดบันทึกเปรียบเทียบสีเหลือง อยู่ในเดือนพฤศจิกาทั้งหมดนะครับท่านเฉพาะเดือนพฤศจิกาเดือนเดียว อย่างอื่นผมไม่เอาผมเอาเฉพาะเดือนพฤศจิกา
ตัวอย่าง
ครับ
อันนี้อันนี้พี่ให้ผมใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นต้นฉบับที่ผมจะต้องเอาไปให้ศาลเดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่านถ่ายเอกสารเอาก็ได้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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  ไอ้นี่
อันนี้เป็น
คือระหว่างเดือนไหนฮะ
ระหว่างเดือนพฤศจิกายนพฤศจิกา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดครับท่านเท่านั้นเอง
เฉพาะเดือนเดียว
เฉพาะเดือนเดียวครับท่านไม่เอาไม่เอาเยอะไม่ไม่ใช่คนพาลคนพาลต้องเอาเยอะมากกว่านั้นเราเอาเฉพาะที่มันมีปัญหาคือทีนี้สิ่งที่ท่านจะต้องนำให้ผมก็คือหนึ่ง สำเนาใบเสร็จรับเงินค่าปรับมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
ไอ้ไอ้หนังสือตรงนี้ตรงนี้ป่ะ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมขอขีดเส้นใต้ให้ท่านได้ไหม
อ่าได้ได้
อ่า หนึ่ง
เดี๋ยว
สำเนาใบ
เดี๋ยวพี่อันนี้อันนี้ของอะไร
อ่าของของกรุงศักดิ์เดี๋ยวจะต้องถ่ายให้ท่านอันนี้ถ่ายให้ท่าน สองสำเนาบันทึกการเปรียบเทียบสีเหลืองสาม นี่สิ่งที่ทางพรบข้อมูลข่าวสารก็ได้ระบุมาแล้วต้องให้ผมนะครับท่าน เนี่ยอยู่อยู่เอกสารทั้งหมดที่ผมต้องการ เดือนพฤศจิกายน
สิบห้าถึงสามสิบ
ไม่ใช่อันอันนี้เป็นของเก่าของใหม่คือมันจะโยงกับของใหม่คือสิบเอ็ด หนึ่งเดี๋ยวนะฮะ
เทียบดินสอเขียนนะ มาชี้ไม่เห็น
ผมแก้ตรงนี้ก็ได้ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดพฤศจิกหนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนครับท่าน
หก
เท่านั้นเอง
หกหนึ่งนะ
ครับหกหนึ่งครับท่าน
อันนี้หกสอง ไม่อันนี้เอ้ยอันนี้หกหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งแค่เดือนเดียว
แค่เดือนเดียวครับท่าน
เดี๋ยวผมเบอร์ก่อน
เดือนเดียวครับท่าน
รู้สึกว่าเรื่องนี้ผมให้รองผู้กำกับสอบสวนเขาทำ
ไม่ฮะเขาไม่ได้ส่งให้ผมไม่มีหนังสือตอบครับทีนี้ถ้าผมร้องมาท่านก็จะลำบากอีกเพราะว่าผมมันมีหนังสือตอบรับมันมีเซ็นตอบรับของผมทั้งหมดคือกลับตีกลับคืนผมทั้งหมดเลย
ใช่ไหม
ทีนี้ ผมจะใช้ขึ้นศาลวันที่วันที่สอง
เดือน
กุมภา
อุ้ยมันจะทันไหมเนี่ย
ทัน หลายวันอยู่ครับท่าน ใช่ วันที่หนึ่งช่วงบ่ายๆผมจะเข้ามารับครับท่านถ้าผมไม่มารับผมจะให้น้องมารับเพราะวันที่หนึ่งก็มีสืบพยานโจทก์เนาะสืบพยาน สืบพยานโจทก์จำเลย
ปีหกหนึ่งเนาะ
ใช่ครับท่านปีหกหนึ่งครับ
เดือนเดียวพฤศจิกา
เดือนเดียวถ้าอย่างนั้นเอกสารนี้ผมจะไม่ส่ง เพราะว่าอันนี้มันเป็นเอกสารที่จะต้องส่งใหม่ถ้าอย่างนั้นผมจะไม่ส่งผมยืนยันใช้เอกสารเดิม
ครับครับ
เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นครั้งที่สอง
พี่มาพี่ไม่โทรหาผมก่อน
ไม่ได้โทรผมมาจากบึงกาฬ ผมมาจากบึงกาฬผมเลยไม่ได้โทร
ไปทำอะไร
เอ่อไปเสียค่าปรับ
โอ้เลย
คดีพรบเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับเหตุหมามันแจ้ง
อ้วน
เหตุเหตุหมามันแจ้ง อ่ะทีนี้
เข้าใจ
ท่านมีมีตรงไหนบ้างที่ให้ผมไม่ได้บ้างตามที่ผมขอท่านมีตรงไหน อันอันนี้ผมให้ท่านนะ ไอ้พรบข้อมูลข่าวสารนี้ที่เขาระบุว่าต้องให้ผม
เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้หัวหน้างานพอดีคนใหม่มาเดี๋ยว เดี๋ยวจะให้เขาค้นตัวนี้ดูหนึ่งพฤศจิกาหกหนึ่ง
ครับ หนังสืออันนี้ให้ผมยื่นอีกครั้งไหมฮะยื่นไว้ไหม
ไม่ต้องหรอกพี่พี่ผมนั่นอยู่
อ๋อได้ครับ พี่ชายของเขาเนี่ยอยู่ที่นี่นะพันตำรวจโท
น้องน้องชาย
อดุล
น้องชายผมอดุลขำ
อ๋อน้องชายน้องชายน้องชายแท้ๆนะ
น้องชาย
อดุลดีซีกับผมเลย
อ่าน้องชาย
เ
ไม่ใช่อดุลอดุลชัย
แท้
เดินชัยนั่นแหละใช่เดินชัย
ขาวขาว
ขาวขำใช่น้องน้องน้องคนที่สามของผม
ๆครับครับ น้องชาย
ยังไงผมก็ฝากท่านท่านด้วยนะครับ
อุ้ย พนักงานสอบสวนผมเลย ถ่ายด้วย
อ่า
ไม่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 ได้ถ่าย ไม่ได้ถ่าย
ก็ฝากท่านด้วย
โอ้ยเขา
ฝากฝากฝากดูแลด้วย
ไม่
สายธรรมะนะ
สายธรรมะ
เป็นพนักงานสอบสวนของประจำผมเลย
โอ้
อ๋อสุดยอด
ครับ
เวลามีอะไรมาผมจะให้ทำ
อ่า
เข้าเวรไม่เข้าเวรก็ช่าง
ครับ
อ่าอันนั้นมือไก่เกลี่ย ผมบอกเลยอันนั้นมือไก่เกลี่ยนะ เรื่องบางเรื่องแกแกแกทำจบนั่นนะ
พอดีคือ ผม ตำรวจเขาเลือกผมเป็นกรรมการสหกรณ์ของตำรวจภูธรจังหวัดด้วยไง
อ๋อ
แล้วทีนี้ผมต้องไปจำไปประชุมเดือนหนึ่งประมาณสองสี่ครั้ง
อ๋อ
ก็เลย ไปวิ่ง
เอา
ครั้งที่แล้วตอนปรุงศักดิ์อ่ะ ผมประชุมภาคที่เจอพี่เปียงอ่ะ
อืมอืม
ถ้าเจอก่อนเนี่ยผมเรียบร้อยละ
ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่เป็นไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็ให้เขาเข้าสู่มันจะได้หายคลางแคลงใจเดี๋ยวแต่ท่านก็จะหาว่าเข้าข้างพวกผมไม่เข้าข้างลูกน้องแต่ทั้งหมดทั้ง
พนักงานสอบสวนเดิมย้ายไปอยู่กุจับ
ไม่ใช่คนที่ตั้งด่านมันย้ายไปอยู่
ไม่ใช่ คนคนที่ทำคดี
อ๋อชัยยันนั่นเหรอฮะ
สนั่นชัย
สนั่นชัยเหรอฮะอ๋อ
ย้ายไปอยู่กุจับส่วนคู่กรณีกับพี่เนี่ยย้ายไปอยู่ตอนแรกย้ายไปอยู่สาไข่
สะไทย
แล้วก็ไปย้ายไปอยู่ซอ
อ่า
เออ
ครับ
เข้าใจละ
ก็งั้นก็ฝากท่านผู้กำกับด้วยเออ
มารถอะไรเนี่ย
ฮะ
มารถอะไร
ผมเอารถมาเนี่ยเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองมาถึงก็ขึ้นมา
โพสต์ก่อนแล้วค่อยเอาใหม่ตัวคลิปมันจะยาวเกิน แล้วมันจะส่งยังไงถ้ามันยาวอ่ะพี่
แล้ว รถพี่เติมน้ำมันแล้วมั้ง
โพสต์ก่อนแล้วก็ถ่ายใหม่
เรียบร้อยท่าน
พี่
โอ้ไม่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 ขอบคุณมากเอาผมขอให้ผมขอท่านเนี่ยผมขอท่านให้เอาได้
แล้วก็ถ่ายใหม่ครับ ใช่ไหม
คือ
เอกสาร
ส่งไม่ได้
คือได้คืออันนี้มันเกิดก่อนผมมาอยู่แล้วล่ะแต่ผมแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเยอะขนาดไหน
มันเกิดก่อนท่านมา ใช่ใช่
เพราะตอนผมมาผมไม่มี
ใช่ไม่มีพวกผมก็ไปยุ่งกับท่านเลย
ไม่ไม่ไม่ให้มีอะไรเลย
เออเออ
ผมไม่เข้าใจ
ทีนี้มันก็มีเรื่องของอบตสุมเศร้ามั้ง อบตอบตอบตอะไรอุบเมา
สมเศร้าสมเศร้าสมเศร้า
อุบ สุมเศร้าใช่ไหมอันนั้นก็ เขาไม่เคย
สมเศร้า
เขาไม่เคยรับรายได้จากที่นี่เลยนะ
ตอนนั้นผมผมมาแล้ว
โดน ฮะไม่พวกผมไม่ได้เล่นตอนท่านมาพวกผมเล่นตอนที่หลังจากท่านไม่มา
สมเศร้าผมมาแล้วนะ
อ่า แต่พวกผมจะตรวจหลังจากที่ท่านยังไม่ได้มา ครับพวกผมจะดูตอนที่ตอนที่ท่านยังไม่ได้มาไอ้ที่ท่านมาก็ว่ากันไปไม่ได้ดู จะดู
ผมผมมาสิบหกธันวาหกสอง
อ่าแต่พวกผมจะดูหลังจากนั้นนะนะงั้นก็ฝากเอกสารด้วย นะครับ
สิบหกธันวาหกสอง
ผม ท่านใช้เบอร์เก่าไหม
ผมยังมีเบอร์พี่อยู่เลยวันนั้นผมโทรหาลูกน้องผมยัง ยังเจอ เจอเจอพี่แล้วเนี่ยผมโทรเข้า
ครับ
นี่ไง เบอร์พี่นี่ไง
นะครับ
นี่เบอร์พี่เก้าแปดสี่ห้าหกห้าสองหก
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมโทรเข้าเลย
ครับ อ้าวมีอยู่ครับ
มีไหม
มีบันทึกชื่อไว้อยู่ครับ โอเคถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้กรุงศักดิ์ขึ้นขึ้นศาลวันที่หนึ่ง
วันที่ห้ากับวันที่หกครับ
นะ วันที่ห้าเหรอ
ครับเดือนหน้า
อ้าว เออของผมวันวันที่สอง
อ๋อของพี่เกียร์ทำไมนานกว่าไม่เร็วกว่า
เอ้ยเร็วกว่า
ของผม มันติดโควิดมันเขาเลื่อนอัยการเขาเลื่อนแต่ของผมไต่สวนมูลฟ้อง
อ๋อชั้นไต่สวน
แต่แต่ไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยถ้าถ้าเนี่ยถ้าผมเล่นตรงนี้ คนที่ตั้งด่านวันนั้นซวยหมดแหละรวมพนักงานสอบสวนด้วย จริงๆเรื่องจบไปแล้วไม่ยอมจบไง เขาไม่จบไงถ้าจบเนี่ยถ้าถอนออกเนี่ยจบแล้วถ้าไม่จบเนี่ยโดนหนักโดนผมหนัก
อ๋อ
อ่า โดนพวกผมหนักเลย
อืมแข็งนะเจ้าหน้าแข็ง
เฮ้ยผมน่ามาก่อนนะ
อืม อะไรก็ง่ายหมด
ถือ
ตอนตอนนั้น
นะท่าน
ไม่อยากถือ
อืม
ถือใส่เขาแล้วเรา
เว้ยแต่ตอนก่อนเจอพี่เกียงตอนนั้นก็ยังนั่นอยู่เลย
อ่าครับ
ก็ยังคุยกัน
ครับ
ลูกน้องลูกน้องยังเข้าไปแบบดีพี่เกียงอยู่เลย
ขอบคุณครับท่านขอบคุณมากขอบคุณครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อืม
ผมว่าจะไปใส่สีขาวอยู่นะ
นะเออ
ไม่ว่าอย่างนี้ดี
สวยดีครับท่าน
อ๋อ
สีขาวสีขาว
อ่ะยุติ
อืม
ศาสตร์เส้นไหนจะเขานะ
มิตรภาพ
โอ้หลักฐาน
อะไรอ่ะมันอยู่ตรงไหน
มิตรภาพลาบก้อยโอ้ยก็อยู่
ศาสตร์ใส่สัตว์
อยู่ อยู่ มิตรภาพสามสิบสอง มิตรภาพสามสิบสอง
มันไม่ไม่มันมันใกล้ๆอะไรพี่
มันมาก่อน
มาใกล้ๆอะไรมิตรภาพอยู่ใกล้ๆแถว
เห็น
สามสามแยกโรงพยาบาล
เห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ใกล้ๆกับศรีนครินทร์ไงครับ
อ๋อ
มันจะมีสามแยกเราเข้าไปมันจะมีสามแยกศรีนครินทร์สามแยกอยู่สามแยกนึง มันมันไฟแดงที่ที่สองก็ไปกลับรถอยู่ที่ อยู่ที่
ศูนย์หัวใจสิริกิติ์สามแยก
ไม่ไปไปกลับรถอยู่ที่สะพานต่างระดับไอ้ไอ้ที่ลงลอดลอดลอดใต้เราไม่ลอดใต้เราขึ้นข้างบนแล้วก็หยุดเลยสามกลับ
เขาขายแต่กลางคืน
ขายแต่สี่โมงเย็นไป สี่โมงเย็นจนถึง สี่ทุ่มครับโอ้ขายดีมาก ขายกันรวย
พี่พี่กินแล้วตอนนั้นผมนั่งดูแล้วน้ำลายไหล
เพราะ ผมหามีใครแป๊บนึงครับ
เดี๋ยวไปหาพี่
ไม่เคยเห็นหน้าเพิ่งเคยเห็น
เรื่องเยอะ
ไปหาพี่อดุล
สวัสดีครับ
ตามพี่ศักดิ์ไปเลย
ถือนี่แหละอย่าอย่าปิด อย่าปิด เอา เอา อยู่ข้างนอกไปอยู่ข้างนอกอย่าเฮ็ดจังซั่น
หืม แบบใด
ยิงสิบ่ต้องเข้ามา
อ๋อ
นี่มือไกลเกลี่ย มากอมให้ยุงอะไรชักโจร
อ่ะ ได้ละ เป็นห้อง
ห้องพนักงานสอบสวนห้องละ
ครับ พอพอนอกเป็นห้อง
หืม
พอ น้องอาสาเป็นพนักงานสอบสวนเนาะ
ฮะ
น้องอาสาเป็นพนักงานสอบสวนเนาะ
แมนครับ อ่ะขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ จากกันด้วยดี มีอย่างครับ
บ่แม่นขอสวัสดีครับสำหรับ
ถ้าได้คุยกัน ฮะ
ขอสวัสดีครับสำหรับจากกันด้วยดีจะเลยเดี๋ยวนี้
บ่ บ่ขอได้บ่
ต้องขอเลยไหม
<laughs> บ่
บ่จากเลย ขอสวัสดีครับ
อ่าขอสวัสดีครับอ่ามื้อแลงอาจารย์เพิ่นกะ
เออ
สิเว้าให้ฟังเอา
สามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ
เออ